3 โลได้ 3 โลเลยครับนะ
วันนี้ผมพาทุกคนมาหากุ้งต็อกตกปลาตอนกลางคืนกันนะครับ บริเวณด้านหน้าผมตอนนี้เป็นแหล่งอาศัยของกุ้งต็อก เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูรูที่พวกมันอาศัยอยู่กันครับ กุ้งต็อกจะอาศัยอยู่ในรูที่มีน้ำใสๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเหยียบดูนะครับ ว่ารูนี้มีกุ้งต็อกอาศัยอยู่หรือเปล่า นี่ครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเหยียบต่อครับ นี่ครับ รูนี้ก็มีตัวนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเหยื่อของเราในวันนี้ สำหรับวิธีหากุ้งต็อกที่ละเอียดผมเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ตอนนี้เราไปเข้าหมายกันเลยนะครับ หมายนี้เขาเก็บค่าเข้าตกโดยคิดจากคันเบ็ดที่พามาคันละ 10 บาทครับ ตอนนี้1 ทุ่มผมมาถึงหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปลงเบ็ดตั้งไว้ก่อนนะครับ นี่คือเหยื่อของเรานะครับ กุ้งต็อกนะครับ หรือว่าบางที่เรียกว่ารังตะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยนะครับ สำหรับการตกปลาด้วยเหยื่อเป็นนั้นเราต้องให้เวลามันหน่อยนะครับ เพราะปลาที่มาฉวยจะเป็นปลาไซส์สวยๆ และบางทีอาจโดนปลาใหญ่ได้ครับ ต่างจากเราตกปลาเล็ก ตกปลาเล็กมีโอกาสได้ตัวมากกว่านะครับ และก็กินไวกว่า เดี๋ยวลองดูครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันหรือเปล่า ไปลุ้นด้วยกันครับ ก็มาดูน้าๆฝั่งนี้ตกปลาเล็กกันนะครับ ปลาเล็กวันนี้กินดีเลยครับ ส่วนมากจะได้เป็นปลาจวดนะครับ ปลาหนาม และมีน้าเขาตกผิดคิ้วครับ ได้ปลาเก๋าไซส์สวยมาหนึ่งตัวครับ นี่ครับเป็นตัวนี้เลย
คนกากีนางมีใกล้อยู่ไหมในนี้
มี
เป็นในนู้นเลย
มันติดจับไม้ปะ
ไม่รู้
มันอีก้าวไหนนี่ดิ
หรืออยู่แล้วเนี่ยนะ
มันอีก้าวเอ็นตัวมีวนอยู่
ก้าวไม่มีก้าวไม่โรด ก้าวไม่โรด
มันอีจิบวนนะ
เฮ้ยเมน
นี่เกี่ยว
ไว้อย่างนั้น จับเรา
ลงล้างลงล้างลงล้าง
เอาไว้
จับจับจับ
ปลาอะไรครับ
อังกุย
อ่างกุ้ย ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ
ไม่เห็นรู้นะ
3 โลได้
3 โลเลยครับนะ
เอาว่าหลาขึ้นหนุ่มรู้เลย
ไปตีไปบ่อยอันที่แบบแต่ป้า
นี่ไง โอ้โห ลากขึ้นฝั่งมาเลย โอ้โห ขึ้นมาตายตรงนี้ ขึ้นไหนวะ
จ้ะ
เป็นปลาเนื้อเลย
เตียวอ่ะยงลงยน
ถังที่ผมเอามามันแคบนะครับ กุ้งหนีบกันตายหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวตัวที่ตายแบบนี้เราเอามาปอกแล้วก็เอาไปตกปลาจวดกันนะครับ ระหว่างรอปลาใหญ่ลองเล่นปลาเล็กดูหน่อยครับ กุ้งสดมากปอกยากเดี๋ยวเราเกี่ยวทั้งเปลือกดูว่าจะมีปลาเล็กมากินหรือเปล่านะครับ
เอาไปเดี๋ยวให้ก่อน เออแจ้งได้เต่านี้ <laughs> แจ้งได้เต่านี้
ตอนนี้ผมได้ลงเบ็ดปลาเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงปลาเล็กลงแป๊บเดียวมีตอดแล้วครับ น่าจะยังไม่อยู่ครับ ปลาเล็กมันกินไวนะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่าครับ อยู่ครับ ลองดูครับ ว่าปลาอะไร น่าจะไม่ใช่ปลาจวนเลยครับ โอ้มาเลยครับ ปลาอะไรครับ โอ้ปลาคืดคาดครับ ได้ปลาคืดคาดนะครับ หรือว่าปลารสใช้สวยเลยครับ คันนี้ลงไปแป๊บเดียวกินอีกแล้วครับ ลองดูครับว่าจะอยู่หรือเปล่า อ๋ออยู่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ ปลาเลยครับ โอ้โหปลาทรายไทยใหญ่อีกแล้วครับ นี่ครับ โดนปลาทรายไทยใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากครับเดี๋ยวผมไปหาขวดอะไรมาเทียบดูนะครับ ว่าตัวขนาดไหน นี่เลยครับตอนนี้ผมเอาขวดน้ำดื่มมาเทียบนะครับ เพื่อนๆดูครับ โคตรใหญ่เลยครับตัวนี้ ตอนนี้กุ้งตัวที่ตายผมตีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลง กุ้งเป็นกันต่อนะครับ นี่ครับ ลุ้นปลาใหญ่กันต่อครับ โอเคนะครับ
เจงอยู่แถวนั้นเลย
คันนี้กระดิ่งดังครับเมื่อกี้ ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับ ปลากินแล้วกล้วยมาที่ เห็นไหมครับ ปลาดุกทะเลครับ
ไหนคะปลา
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห มีหลังด้วยตรงนี้
จับเลย
ระวังหัวเอวนั่น ว้าย
โอ้
ปลาอะไรเนี่ย
ไม่ได้ท้ายตอนหยกว่ากลัวแทงวัว
มันก็เปลี่ยนใส่หน้ายาวเฮ้ยนี่ไม่ดี
โอเค
สรุปผลงานกุ้งเป็นวันนี้ได้มา2แต้มเป็นปลาอังเกยกับปลาดุกทะเลนะครับ และก็ กุ้งตายได้เป็นปลาโรดโรดกับปลาทรายไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ กุ้งเป็นตกปลาตอนกลางคืนถือว่าปลากินดีเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าหาได้ก็ลองดูครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ